โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ 2023 กันด้วยนะครับ โอ้ 23 แล้วเว้ย มาทุกคนผมสร้างโปรเจกต์ยักษ์ขึ้นมานะผม วันนี้จะเป็นการแบบ safe safe ก่อนนะครับผม โดยคู่ที่1นะครับผม มันไม่ใช่คู่ ผมอยากรู้ว่าอาจารย์กับลูกศิษย์เจอกันใครแม่งชนะ ทุกคนรู้จักคนนี้เปล่า <laughs> ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอ search แป๊บนึงเก็นจิคาโมงาวะนะครับผมก็คือเจ้าของค่ายที่ริปโป้ไปฝึกเป็นนักมวยนะครับผม วันนี้ผมจะเอาริปโป้มาตบกับอาจารย์ว่าใครมันจะเก่งกว่ากัน ผมขอเอาริปโป้ร่างเกือบสุดยอดแล้วกันนะครับผม ก็ต่อยกัน4ยก นะครับผม 4ยกไม่นับแล้วกันเนาะ โอเคจะได้มันๆหน่อย ขอตั้งค่าแป๊บนึงนะครับผม ตั้งค่าให้มันเดือดที่สุดนะครับผม โอเคก็สนามนะครับผม สนามที่ใหญ่ที่สุดจัดไปทุกคน วันนี้อาจารย์กับลูกศิษย์จะมาวัดฝีมือว่าใครมันสุดกว่ากัน ทุกคนว่าใครวะ เก็นจิคือร่างตอนเป็นหนุ่มนะผม กับริปโป้ร่างที่เกือบสุดยอดนะผม มาดูกันว่านี่ไง เห็นตากาแก่นี้ป่ะ <laughs> คนที่ยืนเนี่ยนะคือไอ้คนนี้เว้ยเก็นจิ มายกที่1ก็ไอ้แว่นเนี้ย ยกที่1ชนหมัดกันนะครับผม เก็นจิเหมือนจะว่าตัวสูงกว่าริปโป้นิดนึงนะผม ริปโป้ลงท้อง ว้าว เก็นจิเหมือนจะช้ามากครับผม ไม่เห็นเก่งในเรื่องเลยอ่ะ โอ้โหอะไรอ่ะ เจอริปโป้ โอ้โห มันต่อยไม่โดนเลยอ่ะ ริปโป้ก็เหมือนว่ายังไม่เร่งนะผม เดินหาช่องเจอเก็นจิเหวี่ยงหมัดขวาไป ริปโป้โดนหมัดนี้เข้าวิ่งใส่ เก็นจินิ่งมากครับผม จากริปโป้นี้เวฟสวยมาก ลงท้อง1หมัด เก็นจิก็ เจอลูกหนักๆริปโป้นี้มีโอกาสแพ้นะ เก็นจิแลกกับริปโป้ ริปโป้นี้ไม่สนใจแล้ว อาจารย์ก็อาจารย์เถอะ เดินใส่แบบนี้ เก็นจินี้นิ่งอยู่ครับผม เจอหมัดขวาเก็นจิไปริปโป้นี้ถึงกับเดินใส่ เพราะคุมอารมณ์ไม่อยู่หรือว่าหมั่นไส้ <laughs> มึงสอนอะไรกูเยอะแยะนี่ ริปโป้เจอเก็นจิเจอหมัดปล่อยหมัดขวาไปเมื่อกี้ หน้าริปโป้ลอยครับผม ริปโป้นี้เดินเข้านะครับผม เก็นจินี้ยังนิ่งอยู่นะครับผม ยังค่อยๆหาช่องต่อยนะครับผม สมแล้วที่เป็นอาจารย์นะครับผม แต่ริปโป้นี้โหลงท้องเร็วมากครับผม เก็นจิรับริปโป้ โอ้โห คู่นี้พากไม่ทันจริงๆครับผม หายใจไม่ทันด้วย ลิปโป้เห็นอาการเดินเข้าไปใส่1-2โหหมัดชุดแบบนี้เกนจิรับหมัดลิปโป้เยอะไม่ไหวนะ <laughs> แล้วครั้งดังก่อนแม่ลิปโป้บอกว่าได้ลงไปนอนพื้นแน่นอนโอ้โหสุดยอดเกนจินี่เป่าปากนะครับผม ดูทางลิปโป้บ้างนะครับผม ลิปโป้ก็เป่าปากเหมือนกันนะครับผมมายกที่2ยกที่แล้วนี่ผมมองว่าเกนจิชนะนะครับผม ยกนี้เกนจิเดินนะครับผมลิปโป้นี่ถอยนะครับผมเหมือนว่าโอ้ย เจอหมัดซ้ายไปนะครับผมหน้ากระแทกนะครับผม เกนจิยังนิ่งอยู่นะครับลิปโป้ก็เหมือนพยายามเดินหาช่องนะครับผมเจอหมัดขวาเกนจิไป โอ้หมัดเหวี่ยงหลบได้เกนจิต่อย1-2ลิปโป้ก็เหมือนจะเบาหมัดหน่อยนึงนะครับผม ลิปโป้เดินนะครับผมพยายามหมัดหน้ากระแทกยาวๆนะครับผมหาจังหวะสร้างนะครับผมต่อยหมัดขวาจะพยายามต่อยท้องนะครับผมให้หายใจช้าลงนะครับผม เจอขวากระแทกคู่นะครับผมลิปโป้ขวาลงท้องต่อยหมัด1-2เกนจิลงท้องคืนอันเดอร์คัต เดือดมากครับผม คนภาคที่ต้องกินน้ำก่อนนะผม <laughs> ไม่ไหว อู้เกนจินี่เดินมาครับผมเดินแบบนี้เหมือนเห็นอาการลิปโป้เป็นดีหรือเปล่า ลิปโป้เจอหมัด1-2หมัดชุดโอ้โหต้องระวังหมัดชุดของลิปโป้นะลิปโป้เจอหมัดขวาเกนจิไปโอ้อาจารย์กับลูกศิษย์นี้ต่อยกันเดือดมากครับผม เกนจินี้แบบ1-2หมัดเวียงนะผม หมัดฮุก1-2ลงท้องไม่โดนนะผมลิปโป้เวฟสวยมากครับผม อาจารย์นี่แบบโอ้โหเป็นคนสอนทุกอย่างให้ลิปโป้นะผม ระฆังยก2จบลงนะครับ ผมมองอาจารย์เกนจิแล้วเหมือนว่า ถ้าเกิดไปแลกกับลิปโป้มีโอกาสแพ้ได้นะสำหรับผมมอง เพราะลิปโป้เขาจะปล่อยหมัดชุดแล้วเขาจะไม่ให้ต่อยแค่1-2เขาลงท้องแล้วก็อันเดอร์คัตแล้วก็เจอหมัดหนักมาลิปโป้ แต่อาจารย์จะมาแพ้ลูกศิษย์มันไม่ได้เข้าใจไหม <laughs> เสียหน้าไม่ได้ยก2ผมมองว่าลิปโป้ได้นะผม แต่นิดเดียว เจอหมัดขวาเกนจิไป ลิปโป้เจอหมัดขวาเกนจิไปอีกแล้วโอ้ปล่อยแม่นลิปโป้เดินแบบนี้จะปล่อยหมัดชุดได้ไหมเกนจิวนนะครับผมวนขวาต่อยหมัดขวาลิปโป้ลงท้องลิปโป้รับลิปโป้โดนโอ้โหเจอหมัดชุดของเกนจิไปบ้างครับผมเกนจิก็ 1-2ไม่โดน ยังต่อยไม่โดนนะผมยังไม่กล้าเข้านะผมเพราะว่า มันเขาเหมือนรอจังหวะลิปโป้ลงท้องได้หมัดหนึ่งเกนจิก็โอ้ กระแทกคู่นะผม เอ้ยลิปโป้พยายามลงท้องนะผมต่อยหน้าเก็นจิก็พยายามโอ้ลิปโป้หลบสวยเวฟสวยนะผม เวฟสวยโอ้เก็นจิเมาหมัดหรือเปล่าลิปโป้เห็นอาการเดินเข้าไปใส่1-2เก็นจิต่อยหมัดขวาไปเข้าหน้าเต็มๆนะโหลิปโป้ ลิปโป้ลุกขึ้น โอ้กางเกงที่แม่เขาปักให้มันมีความหมายนะทุกคน ความหมายมันคือว่าเขาเขียนข้างหลังว่า อย่ายอมแพ้นะผมให้ลุกขึ้นสู้เพราะฉะนั้นแล้วลิปโป้จะมาล้มตรงนี้มันไม่ได้ระดับลิปโป้แล้วอาจารย์ก็อาจารย์เถอะจะมาลิปโป้จะแพ้ไม่ได้แต่ลิปโป้โดนนับไป1ครั้งแล้วผมโอ้ยระฆังยกที่3มันไม่3นาทีมันช้าขนาดนี้ลิปโป้บอกสำหรับคนดูทำไมมันเร็วขนาดนี้ ยกสุดท้ายก็โอ้โหเก็นจิเป่าปากขนาดนี้ยก4จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ลิปโป้สู้สู้ลิปโป้สู้สู้ชนหมัดถึงเอ็นจิมา1-2ลงท้องลิปโป้ลิปโป้มีอาการ เฮ้ย เฮ้ย ไม่จริงอะไรอ่ะเฮ้ย โป้ เจ้าอย่ายอมแพ้สิ เฮ้ยช็อกจริงนะเนี่ยทุกคนเกนจิต่อยลิปโป้ร่วงหมัดเดียว ลิปโป้ต้องเดินนะผมเพราะว่าดูอาการแล้วเกนจิก็เหมือนจะไม่ไหวเหมือนกันนะ ลิปโป้พยายามเดินหาช่องนะผมเจอหมัดเหวี่ยงลิปโป้ไป เจอหมัดอุ้ยหมัดขวา เกนจิแม่นมากก็หนักโอ้โหลิปโป้ลุกขึ้น3 4 5 6 7 8ไม่ไหวนะผมลิปโป้ ศิษย์แพ้อาจารย์ไม่เป็นไปได้ไงเนี่ย มา ก็จบไปนะผมคู่นี้ก็เกนจิเป็นฝ่ายชนะลิปโป้นะผมก็ถ้าเกิดใครชอบใจแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้อยากเจอคู่ไหนนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ 2023 กันด้วยนะครับ